คลังเตรียมชงรัฐบาลชุดใหม่นะคะ ตัดสารพัดเบี้ยซ้ำซ้อน และข่าวดีสำหรับคุณผู้ชมสองกลุ่มนี้ได้เฮสำหรับบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ รวมไปถึงสูงวัยที่ยากจนด้วย ส่วนรายละเอียดเป็นแบบไหน ติดตามอัปเดตข้อมูลข่าวสารกันในช่อง หากคุณผู้ชมท่านไหนที่เข้ามาร่วมรับชมแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจให้กับทางช่องอัปเดตข้อมูลข่าวสารกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนทั่วประเทศนะคะ วันนี้จะพาคุณผู้ชมไปอัปเดตข้อมูลข่าวสารจากแหล่งข่าวของมติชนออนไลน์นะคะ ก็มีการแจ้งข้อมูลข่าวสารในส่วนของทางกระทรวงการคลัง ตอนนี้ก็กำลังเตรียมชงรัฐบาลชุดใหม่ในการตัดสารพัดซ้ำซ้อน และในส่วนของข่าวดีสำหรับกลุ่มที่ถือบัตรคนจน หรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ แล้วก็สูงวัยที่ยากจนก็ยังคงได้รับสิทธิ์นะคะ แต่ว่าได้รับสิทธิ์แบบไหน ได้รับสิทธิ์อย่างไร วันนี้เราไปอัปเดตข้อมูลข่าวสารเรื่องนี้พร้อมๆกันค่ะ ล่าสุดนะคะคุณผู้ชมทางมติชนออนไลน์ก็ได้มีการนำเสนอข้อมูลข่าวสารในเรื่องของทางกระทรวงการคลังเล็งลื้ออุ้มคนจนนะคะ ตอนนี้เลิกควักเงินจ่ายแบบหว่านแห และจ่อจ่ายนะคะ ในส่วนของวงเงินเบี้ยคนชรา เฉพาะผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐค่ะ ซึ่งแหล่งข่าวเมื่อวันที่ สามสิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมานะคะ แหล่งข่าวจากทางกระทรวงการคลังก็ออกมาเปิดเผยนะคะ ภายหลังในการจัดตั้งรัฐบาลชุดใหม่ ทางกระทรวงการคลังจะมีการเตรียมเสนอแนวทางในการลดรายจ่าย เพื่อที่จะดูแลฐานะการคลังให้มีความยั่งยืนนะคะ โดยหนึ่งในนั้นก็คือมาตรการในการปรับลดรายจ่ายสวัสดิการ โดยเฉพาะในกลุ่มที่มีความซ้ำซ้อนนะคะคุณผู้ชมหรือว่าลดกลุ่มเป้าหมายลงเช่น การจ่ายเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ การช่วยเหลือผู้มีรายได้น้อย ถือว่าเป็นการใช้นโยบายการคลังที่เจาะจงกลุ่มเป้าหมายมากขึ้น และก็ลดภาระทางการคลัง เป็นแนวทางนะคะในหลายประเทศทั่วโลกที่หันมาใช้ แล้วก็หลังใช้จ่ายเงินดูแลเศรษฐกิจแล้วก็สังคมจำนวนมากในช่วงโควิด สิบเก้า ค่ะ การที่มีการประเมินภาวะเศรษฐกิจนับจากนี้นะคะ จะสามารถขยายตัวได้ดีขึ้น แล้วก็ประกอบกับการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ตอนนี้ได้คลี่คลายลงแล้วค่ะ ดังนั้นนะคะ ทิศทางนโยบายการคลังระยะนับจากนี้นะคะ ก็จะเข้าสู่ภาวะปกติแล้ว ต้องหันมาใช้ความสำคัญกับความเข้มแข็งทางการคลังมากขึ้น เพื่อเพิ่มการจัดเก็บรายได้แล้วก็ลดรายจ่ายที่ไม่จำเป็นนะคะ แหล่งข่าวก็ได้กล่าวเพิ่มเติมนะคะ คุณผู้ชมว่าสำหรับสวัสดิการที่ทางรัฐบาลเข้าไปดูแลกลุ่มเป้าหมายที่มองว่ามีความซ้ำซ้อนนะคะ เช่น สวัสดิการผู้มีรายได้น้อย ซึ่งมีอยู่หลายโครงการนะคะ ไม่ว่าจะเป็นบัตรคนจน หรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ เงินสงเคราะห์ครอบครัว กองทุนสวัสดิการชุมชนนะคะ โครงการส่งเสริมผู้ตกทุกข์ได้ยากกลับภูมิลำเนา สวัสดิการเหล่านี้อาจจะมีความซ้ำซ้อนนะคะ ของกลุ่มเป้าหมาย ต้องมีการตรวจสอบเพื่อการจำกัดวงเงินในการช่วยเหลือเฉพาะผู้ที่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐเท่านั้น ซึ่งแหล่งข่าวยังเสริมอีกนะคะว่านอกจากนี้ยังมีสวัสดิการแห่งรัฐสำหรับผู้สูงอายุที่มีความซ้ำซ้อนอาทิเช่น การจ่ายเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุแบบขั้นบันได การจ่ายเงินสงเคราะห์ผู้สูงอายุในภาวะยากลำบาก เงินสงเคราะห์ในการจัดทำศพกองทุนผู้สูงอายุเป็นต้นค่ะ ในส่วนที่สามารถช่วยลดความซ้ำซ้อนการใช้จ่ายเพื่อสวัสดิการผู้สูงอายุคือเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุแบบขั้นบันไดโดยในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ว่าผู้สูงอายุได้รับเบี้ยยังชีพแบบขั้นบันไดประมาณอยู่ที่ สิบเอ็ด ล้านคน หากจำกัดวงเงินในการช่วยเหลือเฉพาะผู้มีรายได้น้อยที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ จะทำให้สามารถประหยัดงบประมาณไปได้มากนะคะ ซึ่งแหล่งข่าวก็ได้กล่าวไว้ค่ะซึ่งทางกระทรวงการคลังก็ได้เตรียมมาตรการที่จะเสนอรัฐบาลชุดใหม่นะคะ ในการจ่อจ่ายเงินวงเงินเบี้ยคนชราเฉพาะผู้ที่ถือบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ส่วนความคืบหน้าจะเป็นอย่างไร เราก็ต้องติดตามอัปเดตข้อมูลข่าวสารกันอย่างต่อเนื่องกันอีกครั้งหนึ่ง นี่คือข้อมูลข่าวสารจากแหล่งข่าวนะคะ ที่นำมานำเรียนเสนอคุณผู้ชมให้ทราบในวันนี้ หากชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ